ครับทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 9:30 นนะครับของวันที่ 13 เมษายนนะครับเป็นวันสงกรานต์เนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดรอบที่ 3 นะครับทำให้สงกรานต์ปีนี้นะครับผู้คนต้องเที่ยวทิพย์กันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่จะต้องกักตัวอยู่บ้านแล้วก็เที่ยวทิพย์ไปก่อนนะฮะส่วนวันนี้ผมก็เลยว่างงาน นะครับไม่มีสอนแบดและผมก็จะมาถ่าย vlog การใช้ชีวิตกักตัวผมภายใน 1 วันนะครับวันของภายในวันสงกรานต์เนี่ยนะโอ้ยพูดจาไม่รู้เรื่องเลยเฮีย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยผมรู้นะยังมีหลายคนนะครับที่มาดูผมแต่ยังไม่ยอมกดติดตามให้ผมยังไงก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำกินข้าวรอย่อยให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเวลาประมาณบ่ายโมงเดี๋ยวผมจะเริ่มออกกำลังกายกันนะครับไปรอดูกันเลย นี่ก็คือสถานที่ฟิตเนสเฉพาะกิจของผมนะครับในช่วงโควิดระบาดครั้งนี้นะครับผมไม่ได้ออกไปไหนผมก็เลยมาทำคลิปแนะนำการ warm up ร่างกายก่อนเล่นกีฬา Badminton หรือการออกกำลังกายอะไรก็ตามนะครับผมไม่ควรที่จะหยุดออกกำลังกายแม้ฟิตเนสจะปิดแม้จะมีโควิดเพราะว่าผมคิดว่าการพัฒนาตนเองเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะเป็นต้องใช้ความพยายามความอดทน ใช้ความสม่ำเสมอใช้วินัยแล้วก็ทำให้เป็นนิสัยนะครับตราบใดที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเราทุ่มเทให้กับมันเต็มที่นะครับเราจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างแน่นอนผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมแล้วก็ต้องการแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายหรือว่าการพัฒนาตนเองนะครับขอให้ทุกคนได้รับพลังนั้นไปนะฮะ
15 minutes later.
การ warm up ร่างกายก่อนเริ่มเล่นกีฬา Badminton เนี่ยหรือว่าไม่ว่าคุณจะเล่นกีฬาอะไรก็ตามเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่ามันจะช่วยทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยพร้อมที่จะเริ่มเล่นพร้อมที่จะเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะเพราะว่าการเล่นกีฬา Badminton เนี่ยจำเป็นต้องใช้กล้ามเนื้อเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วใช้พละกำลังมากนะแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อของร่างกายทุกส่วนเลยเพราะฉะนั้นการ warm up ร่างกายเนี่ย ป้องกันอาการบาดเจ็บในระยะยาวได้ด้วย โอเคครับตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการ warm up ร่างกายก่อนเล่นกีฬากันนะครับท่าแรกที่ผมจะเริ่ม warm ก็คือ warm up ข้อเท้าก่อนนะครับ หมุนข้อเท้า หมุนข้อเท้านะครับ นับ1 ถึง 10ก็ได้ครับนับ1 ถึง 20ก็ได้ครับพอเสร็จปุ๊บเปลี่ยนมาทำข้างซ้ายด้วย อันนี้คือสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ทำตามได้เลยนะ แล้วก็เป็นท่าที่ผมเอาไปสอนจริงๆในการที่ผมสอนแบดอยู่นะครับผมก็ใช้วิธีการแบบนี้นะสอน ท่าต่อไปก็คือการ warm up ทางด้านส่วน ต้นขานะครับ ดึงจับปลายเท้าให้แน่นนะแล้วก็ทรงตัวไว้นะครับ นับ 8 9 10โอเคต่อไปเรามา warm หัวเข่ากันนะครับ ก็หัวเข่าก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ในการที่จะต้องใช้ในการวิ่งในการเคลื่อนที่นะ ถ้าหัวเข่าคุณเจ็บหรือหัวเข่าคุณ ได้รับอาการบาดเจ็บขึ้นมาแน่นอนว่าวิ่งลำบากแน่นอน อาจจะเป็นการหมุนเข่าด้วยครับ ด้วย โอเคถ้าเราไปเรามาวอร์มหลังกันนะ ยืดหลังครับ ทำขาให้ตรงนะครับ แล้วก็เอามือนะครับก้มหลังลงแล้วก็เอามือแตะปลายเท้านะ พยายามอย่าให้เข่างอนะครับ ใช้เข่าให้ตรงนะครับขาให้ตรงที่ แล้วก็ก้มตัวลงไปแตะปลายเท้าครับ หายใจเข้าหายใจออกให้ดีนะฮะ ควบคุมการหายใจให้ดีครับ ต่อไปเรามายืด หน้าขาส่วนตรงนี้กันนะ ท่านี้ เราจำเป็นที่จะต้อง ทำให้เข่านะครับ ตรงนะครับ ขึ้นมาตรงทางด้านตรงนี้ตรงเราจะไม่เอนตัวไปอย่างนี้นะฮะแต่เราจะทำให้ตรงนี้ ก็คือ จับมือทำเอามือสองข้างเข้าหากันนะครับ แล้วก็ กดคอลงครับ กดศีรษะลงครับ วันก่อนนะครับผม นั่งเล่นคอมเยอะ ผมก็เลยปวดคอ ผมได้เอาท่าเหล่านี้มาใช้ ซึ่ง ทำอยู่ประมาณ 2-3 วันครับ อาการปวดคอมันหายไปจริงๆครับ แล้วก็ผมอยากที่ขอเน้นย้ำว่า ท่าที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆนะครับ ก็คือท่าที่บริหารหลังล่างนะครับ สมัยก่อนนะครับ ผมเคยเป็น นักกีฬาที่บาดเจ็บทางด้านหลังล่างมาก่อน เพราะว่าผมอาจจะ ไม่ค่อยชอบในการ warm up แล้วก็ warm down ร่างกายก่อนเล่นกีฬา Badminton ครับ แต่พอเริ่มโตมาเนี่ย ผมเริ่มมองเห็นความสำคัญของการยืดเส้นของการ warm up ร่างกายมากขึ้น ซึ่งพอผมบาดเจ็บตรงนั้น พอผมเริ่มบาดเจ็บหลังล่างนะ ผมก็เริ่มมายืดหลังท่านี้ ทำให้ผมหายปวดหลังได้จริงๆเราพยายามค่อยๆเอาให้ถึงนะ ตอนแรกผมก็ได้เท่านี้เอง แต่ว่าพอผมยืดเรื่อยๆ ผมก็ เส้นมันก็คลายขึ้น ผมก็ ตัวอ่อนมากขึ้น ทำให้ตอนนี้ ผมออกกำลังกายหรือว่าผมทำงานหรือว่าผมนั่งเล่นคอมยังไง ผมก็ไม่ปวดหลัง เพราะว่าหลังผมยืด โอเค นี่ก็เป็นการ warm up ร่างกายก่อนเล่นกีฬา Badminton หรือว่าการออกกำลังกายอะไรก็ตามนะครับ ตอนนี้ร่างกายผมก็พร้อมที่จะออกกำลังกายประจำวันแล้ว ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือกดคอมเมนต์ มาให้ช่องผมเพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับ ผมรู้นะว่าจะมีอีกหลายคนที่เข้ามาดูช่องผมแต่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปออกกำลังกายก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายอ้อแล้วขอให้ทุกคน มีความสุขในวันสงกรานต์นะครับ อย่าลืมกลับบ้านไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านนะครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ รักษาตัวจากโรคภัยด้วยนะครับ บ๊ายบาย